ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็น ตัว นะครับตัวล่างนะครับก็จะเป็นเรือนไมล์ของ Msx นะครับส่วนตัวบน เพื่อนๆลูกค้าได้ทำการสั่งมาจาก Lazada นะครับเพื่อนๆก็เป็นลักษณะทรงเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นเรือนไมล์ทรงเดียวกันกับ Msx นะครับแต่ไม่ใช่ของ Msx เด้อ นะครับอ่าลักษณะคล้ายคลึงกันมากเลย นะครับอ่าเห็นไหมนะครับ เมื่อกี้แจ็คไฟนะครับอันนี้ อ่าเนี่ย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 ตรงนี้นะครับแจ็คไฟของเดิมนะครับเพื่อนๆของเดิมจะเป็นแจ็คไฟแจ็คเดียวแบบนี้ นะครับ อ่านี่เขาจะเป็นแจ็คพินแบบนี้แหละนะครับถ้าเป็นของเดิมแจ็คไฟติดรถนะครับทีนี้ลูกค้าได้สั่งเรือนไมล์ตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นเรือนไมล์แบบแต่งนะครับจะมีสามแจ็คแบบนี้ แน่นอนครับถ้าลูกค้าสั่งแจ็คมาแบบนี้ถ้าเขาไม่สั่งแจ็คเสริมมานะครับเราก็ต้องทำการตัดต่ออยู่แล้ว นะครับทีนี้ในการตัดต่อก็จะมีความยุ่งยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าสีสายไฟก็ไม่ตรงวงจรไฟไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับ Honda Msx นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการต่อนะครับในส่วนของ เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ที่เพื่อนๆซื้อมาที่ เอฟ ซี ซื้อมาที่ลูกค้าซื้อมานี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เรือนไมล์ของ Msx นะครับ แต่เป็นเรือนไมล์ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทรง Msx นะครับเพื่อนๆย้ำนะครับ Msx ต่างหากนะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทรง Msx ต่างหากนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้มันจะมีปัญหาในด้านการต่อสายไฟ นะครับเดี๋ยวจะเล่าในส่วนของวิธีการต่อสายไฟต่อกับสายไหนต่อกับสายไหนบ้างนะครับเป็นสายของอะไรบ้างนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเรือนไมล์อยู่ในขณะนี้มันเอ่อที่สั่งมาจากในส่วนของ อ่า Lazada Shopee อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปสั่งให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับเพื่อนๆอ่านดูดีๆนะครับถามโทรไปถามร้านค้าเขาให้ดีก่อนนะครับเพื่อนๆนะว่าเรือนไมล์ตัวนี้ ที่สั่งมานี้นะครับเพื่อนๆเป็นเรือนไมล์ของ Msx หรือเรือนไมล์ที่ใช้สำหรับรุ่นอื่นแต่เป็นทรง Msx นะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาในขั้นตอนการต่อสายไฟนะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าตอนนี้ผมได้ทำการต่อไปแล้วแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือ นะครับก็ได้เท่าที่เห็นนะครับเพื่อนๆก็ได้เท่าที่เห็นเพราะว่า เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าเรือนไมล์ของ Msx นะครับ Msx นะครับ เป็นรถที่อ่าเป็นหัวฉีดนะครับดังนั้นวงจรไฟสำหรับรถหัวฉีด ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรือนไมล์ตัวนี้เป็นของรถ นะครับรถเกียร์ธรรมดาอย่างเช่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับวงจรไฟจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆและ เรือนไมล์ที่เพื่อนๆสั่งมา ทรงเดียวกันลักษณะเหมือนกันมีร้อยยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อ แต่ละเกรดราคาไม่เท่ากันจำนวนสายไฟไม่เท่ากันสีสายไฟไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นมีปัญหาในการต่อแน่นอนนะครับเพื่อนๆและ นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือต่อไม่ครบวงจร นะครับเพื่อนๆมันจะขาดวงจรไหนบ้าง จะต่อวงจรไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูสายไฟกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเอาเท่าที่ผมต่อให้ได้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็ต่อให้ได้ก็เท่านี้นะครับเพื่อนๆ นะครับต่อให้ได้เท่านี้จริงๆนะครับ ตอนนี้ไล่ระบบไฟยังไม่เสร็จเลยนะครับ ครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูในส่วนของสีสายไฟนะครับเพื่อนๆสีสายไฟจะมีสายไหนที่จะต้องต่อบ้างสายไหนที่ ไม่ต้องต่อบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ เราวายสายไฟใส่กันนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาให้แค่นี้นะครับ ไม่สั่งแจ็คสำเร็จมาให้ผม นะครับ ผมก็ต้องทำการวายสายแล้วก็ตัดต่อสายนะครับ หาวงจรแต่ละวงจรเอง เพราะว่าลูกค้าเอามา ลูกค้าเอามาไม่มีคู่มือการต่อมาให้เลย นะครับ ถือมาเฉพาะเรือนไมล์เพียวๆนะครับ งานนี้ปวดหัวแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเรือนไมล์ที่ลูกค้าซื้อมาให้ผมก็ถือมาเพียวๆนี่แหละนะครับ คู่มงคู่มืออะไรก็ไม่มี นะครับ สีสายไฟก็ไม่รู้จะต่อยังไง เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆไป search ดูใน Google ใน YouTube จากอาจารย์หลายๆช่องหลายๆท่านนะครับ ร้อยอาจารย์ก็ต่อไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเรือนไมล์มี เรือนไมล์ทรงเดียวกันมีหลายยี่ห้อมีหลายแบบสีสายไฟก็ไม่เหมือนกันด้วย นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ที่แต่ที่แน่ๆนะครับแจ็คเขาให้มาสามแจ็ค นะครับเขาให้มาสามแจ็คนี่แหละนะครับ แจ็คหนึ่งนะครับแจ็คแรกนะครับ เป็นแจ็คสามสายไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ เพราะว่าเป็นสายเซ็นเซอร์ความเร็วนะครับ เซ็นเซอร์ความเร็วตัวนี้นะครับ เขาจะมีแยกมาให้เรานะครับ เราต้องไปหาจุดติดตั้งเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับในการติดตั้ง อ่า สายไมค์นะครับเพื่อนๆสายไมค์นะครับ หรือเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับเพื่อนๆ ผมจะเจาะจานดิสเบรกนะครับ ต่อลงมาแบบนี้นะครับ ต่อลงมานะครับ เอาเซ็นเซอร์ให้ตรงกันกับเซ็นเซอร์แม่เหล็กที่ที่เราจะฝังไว้กับจานแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆอ้อ อ่า ตัวเซ็นเซอร์นะครับที่มีไฟนะครับ ผม จะ ทำจุดยึดไว้แบบนี้นะครับ แล้วในส่วนของกระดุมแม่เหล็กนะครับ ผมจะเอายึดไว้กับจานดิสเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อตำแหน่งตรงกันนะครับ เมื่อตำแหน่งตรงกันจะมีไฟติดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อตรงกันนะครับเซ็นเซอร์ตัวเซ็นเซอร์กับตัวกระดุมแม่เหล็กตรงกันจะมีไฟติดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะ ใส่กระดุมแม่เหล็กเข้าไปกี่ตัวนะครับ ผม ผมใส่ไปทั้งสองตัวเลยเผื่อตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา และก็เท่าที่สังเกตดูนะครับว่ากระดุมแม่เหล็กถ้าใส่ ถ้าเราฝังไปตัวเดียวรู้สึกว่าเข็มไมล์จะอ่อนนะครับ ผมก็เลยฝังไปทั้งสองตัวลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆฝังไปทั้งสองตัวเลย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ตรงกันข้ามนะครับ อยู่ตรงกันข้าม นะครับเผื่อตัวใดตัวหนึ่งหลุดหายเผื่อตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหานะครับ ไม่จะยังคงสามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนๆผมก็จะต่อขึ้นไปแบบนี้ไปเสียบแจ็ค นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ได้เช็คแล้วนะครับ หมุนล้อตัวเลขก็วิ่งขึ้นนะครับ เป็นปกติแล้วครับสามสายนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับสามสายที่มากับเรือนไมล์นะครับ อ่าผ่านไปนะครับในส่วนของสามสายนี้นะครับ ครับเพื่อนๆสายไฟ อ่าอันดับแรกนะครับ หลังจากที่ อ่าถ้าเราซื้อเรือนไมล์มานะครับ เพื่อนๆจะเห็นสายสีดำก่อนอันดับแรก นะครับ สายสีดำก็คือสายไฟบวกวิ่งเข้ามานั่นเองนะครับเพื่อนๆสายไฟบวกวิ่งเข้ามาจากสวิตช์กุญแจวิ่งเข้ามานะครับเพื่อนๆ นะครับ สายไฟบวกนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็จะมีแยกสีเขียวอีกเส้นหนึ่ง นะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวก็เป็นสายกาวอยู่แล้วนะครับดำกับเขียว นะครับ ดำคือไฟเขียวคือกาวนะครับ อันนี้ผมเอาสายสีน้ำเงินมาต่อเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นสายสีเขียวเชื่อมกันกับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นสายสีเขียวนะครับ ผมก็เลยมันสั้นไง ผมก็เลยมาต่อต่อไปลงกาวไว้แล้วนะครับ ดังนั้น นะครับ เขียวต้องต่อนะครับ เขียวเป็นกาวดำเป็นไฟนะครับ ทีนี้ อ่า สายสีม่วงตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ในเรือนไมล์บางยี่ห้ออาจจะเป็นสีแดงนะครับ ในเรือนไมล์บางยี่ห้ออาจจะเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ หรืออาจจะเป็นสีที่แตกต่างกันออกไป สายที่เขาบอกว่า ใช้ไฟเข้ามาเลี้ยงแช่นะครับ สายนี้นะครับ สายที่ว่าไฟเข้ามาเลี้ยงแช่นะครับเพื่อนๆ ทำไมต้องมีไฟมาเลี้ยงแช่ ไฟมาจากไหนนะครับ สายไฟเลี้ยงแช่นะครับ ดึงมาจากไหนก็ได้ที่เป็นไฟมาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อนๆอาจจะดึงมาจากแบตเตอรี่ก็ได้ เพื่อนๆอาจจะดึง สายไฟที่จะมาเข้าสวิตช์กุญแจก็ได้นะครับ เพื่อนๆดึงมาดึงมาเข้าเส้นนี้แหละนะครับ ต่อมาเข้าเส้นนี้นะครับ เพื่อนๆ สายไฟแช่ตัวนี้นะครับ หน้าที่ของเขาก็คือ
นะครับ เป็นสายไฟสำหรับนาฬิกา นะครับเพื่อนๆนาฬิกาเขาจะจะต้องใช้ไฟแล้วก็จะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาดังนั้น นะครับ สายสีแดงที่เขาให้มาอ่าหรือสายสีม่วงในเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟแช่สำหรับนาฬิกานั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าซึ่งนะครับ ระหว่างสายดำกับสายสีม่วงนี้แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ สาย สายสีดำนะครับก็คือ สายไฟออกออกมาจากสวิตช์กุญแจนะครับ สายออกมาจากสวิตช์กุญแจก็คือเปิด เปิดกุญแจปั๊บไฟเรือนไมล์จะต้องติดปิดกุญแจไฟเรือนไมล์จะต้องดับนะครับ สายสีดำนะครับ ส่วนสายสีม่วงหรือสีแดงที่เขาว่าไฟแช่เลี้ยงนะครับ จะต้องมีไฟมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อมา เป็นไฟให้กับนาฬิกานะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ในส่วนที่เหลือนะครับ ในส่วนที่เหลือ สายที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือสายที่มาจากแจ็คใหญ่นะครับ สายที่มาจากแจ็คใหญ่ตรงนี้จะเป็นสายไฟบวกเข้ามาเข้ามาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นสายสายไฟบวกเข้ามาทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็ต่อตามสีได้เลยนะครับ ฟ้าก็ฟ้าอย่างนี้นะครับ เหลืองเขาก็เป็นเหลืองมาให้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า ส้มเขาก็เป็นส้มอยู่แล้วนะครับ เขียวแดงนะครับ อาจจะเพี้ยนสักนิดนึงอ่านะครับ เขียวแดงอย่างนี้นะครับ น้ำเงินนะครับ ฟ้าขาวหรือน้ำเงินขาวขาวน้ำเงินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในกลุ่มสายไฟกลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ในสายกลุ่มสายไฟกลุ่มนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยไฟเลี้ยว อ่าไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาสัญญาณไฟสูงนะครับ แล้วก็เจน้ำมันนะครับเพื่อนๆแล้วก็เจน้ำมันนะครับ เนี่ยไอ้แจ็คใหญ่จะมีอยู่แค่นี้นะครับ แจ็คใหญ่ต่อได้แค่นี้แหละนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูง นะครับ แล้วก็เจน้ำมันอีกสามเส้นนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับที่เราต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นแจ็คใหญ่จะเป็นไฟบวกนะครับเพื่อนๆจะเป็นไฟบวกนะครับ อ่าทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของ แจ็คเล็กทีนี้แจ็คเล็ก แจ็คเล็กเราจะใช้เฉพาะสาย สายกาวนะครับ สายกาวตัวนี้จะเป็นกาวของคล้ายๆกับอ่าเป็นกาวของ อ่ากาวของปั๊มติ๊กหรือว่ากาวของอ่า วงจรไอ้วงจรเจน้ำมันนะครับอ่าสีเขียวนี้เขียวดำนะครับ เขียวดำตรงนี้นะครับ จะใช้สายเดียวอีกสามสายนี้อีกสามสี่สายตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆทำไมไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆ ทำไมไม่ได้ใช้ เพราะว่า นะครับ เซ็นเซอร์วัดความเร็วถูกตัดออกไปนะครับเซ็นเซอร์วัดความเร็วจะไม่ได้ใช้นะครับสามสายนะครับ สามสายที่ว่าอ่าในแจ็คเล็กนะครับสามสายที่ว่า นะครับไม่ได้ใช้เพราะว่าเขามี เซ็นเซอร์ความเร็วมาให้ดังนั้นเซ็นเซอร์ความเร็วที่มากับตัวรถจะไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าตัดออกไปสามสายนะครับ
ทีนี้นะครับก็ มันก็จะคงเหลืออยู่สาย โดยปกติแล้วนะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้ว อ่า จะมีสายไฟ อีกสองเส้นนะครับมาจาก มาจาก อี ซี ยู หนึ่งเส้น มาจากแผ่นชาร์จหนึ่งเส้น ทีนี้ นะครับเราก็เข้าใจว่ามาจาก อี ซี ยู ต้องเป็นตัววัดความเร็วถูกต้องไหม นะครับเพื่อนๆแต่สายไฟจากแผ่นชาร์จน่าจะเป็นไฟมาเลี้ยงนะครับมาเลี้ยงระบบนี่แหละนะครับ ไอสายไฟที่เหลืออยู่เนี่ยสามสี่เส้นนี้นะครับเพื่อนๆไม่สามารถต่อเป็นวัดรอบได้ นะครับ ไม่สามารถต่อเป็นวัดรอบได้ไม่ว่า เพื่อนๆจะดึงสายไฟมาจาก pusher มาลองต่อเข้า นะครับวัดรอบก็ไม่ทำงานไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ สามสี่สายที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็อยู่แจ็คเล็กนี่แหละนะครับสามสี่สายที่ว่าตรงนี้นะครับ เอาไฟมาจาก pusher มาเข้าก็ไม่ก็ไม่มีผลเอาไฟบวกจากแบตเตอรี่ก็ไม่มีผล เอาไปต่อลงกาวก็ไม่มีผล ต่อไฟมาจากคอยหัวเทียนทั้งสองเส้นมาต่อเข้านะครับก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆไอ้สายที่เหลือเนี่ย นะครับแต่เท่าที่สังเกตดูนะครับ จะเป็นไฟเกียร์นะครับเพื่อนๆจะเป็นไฟเกียร์นะครับ อ่าพอผมเอาสายไฟมาแตะเข้าปั๊บนะครับตัวเลขก็จะขยับอยู่นะครับ ตัวเลขตรงไหนนะครับเพื่อนๆตัวเลขตรงนี้ นะครับ พอเอาไฟบวกมาแตะเข้าหรือว่าเออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเอาไฟบวกมาแตะเข้าตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ สองสามสองสามนะครับแต่หนึ่งผมไม่เห็นขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นไอเรือนไมล์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเรือนไมล์ตัวนี้ที่เขาซื้อมาให้นะครับเพื่อนๆแน่นอนว่าต้องเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อนๆเวฟร้อยยี่สิบห้าปัญหา คือการต่อคือการนำมาต่อกับ Msx นะครับเพื่อนๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่งละ ไฟ engine ไม่โชว์ไม่ติด นะครับไฟ engine ไม่โชว์ไม่ติดไม่มีสายต่อเข้า engine สองสัญญาณไฟสูงต่อแล้วก็ไม่ติด นะครับสามวัดรอบต่อไม่ได้ นะครับสำหรับเรือนไมล์ตัวนี้นะผมหาวิธีต่อ อ่า ต่อทุกสายแล้วนะครับต่อทุกอย่างทำทุกวิธีแล้วนะครับ วัดรอบไม่ขึ้น ไฟ engine เครื่องไม่มีสัญญาณไฟสูงไม่มีนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าถ้า เราเปิดปิดสวิตช์นะครับเรือนไมล์พวกนี้มันจะเช็คระบบทุกระบบเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะว่า อ่า สัญญาณไฟสูงจะติดไหม ไฟ engine เครื่องจะมีไหมนะครับเดี๋ยวผมปิดเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับเพื่อนๆ นะเห็นไหม สัญญาณไฟสูงกับ engine ไม่โชว์นะครับเพื่อนๆ นะครับ สัญญาณไม่โชว์เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อ่า อย่างอื่นก็ไม่เห็นโชว์นะครับไฟที่อยู่ข้างบนไม่เห็นโชว์ไม่มีไฟเกียร์นะครับ ไฟเกียร์จะมาขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับเรือนไมล์แต่ละรุ่นแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อทรงเดียวกันแต่ว่าผลิตออกมาแล้วไม่เหมือนกันหรือ เรือนไมล์ตัวนี้อาจจะมีปัญหาเสียมาจากโรงงานหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ที่แน่ๆวัดรอบผมต่อไม่ได้ไฟ engine เครื่องไม่มีสัญญาณไฟสูงไม่มี นะครับเพื่อนๆ นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากต่อไปแล้วเวลารถมีปัญหาเราจะเช็คโค้ดยังไง ในเมื่อไม่มีไฟ engine เอ่อ ในเมื่อไม่มีไฟ engine เอ่อแจ้งสถานะ สถานะของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางและวิธีการต่อนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้สายที่เหลือจากแจ็คเล็กอ่ะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเลยนะครับเขาเป็นกลุ่มสายไฟเกียร์นะครับ เขาเป็นกลุ่มสายไฟเกียร์นั่นแหละนะครับเพื่อนๆต่อไม่ได้เลย นะครับ อ่าเราจะต่อเฉพาะแจ็คใหญ่นะครับแจ็คใหญ่ก็คือไฟทั้งหมดนี่แหละนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง อ่าเจน้ำมันนะครับเพื่อนๆก็อยู่ประมาณนี้สำหรับแจ็คใหญ่นะครับเพื่อนๆสำหรับแจ็คเล็กก็จะใช้แค่สาย สายกาวของอ่าไอ้นั่นอย่างเดียวครับสายกาวของ เจน้ำมันอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆและอีกสามสายเขาก็แยกมาให้แล้วนะครับเป็นสายเซ็นเซอร์ความเร็วนะครับเพื่อนๆสามสายอยู่ในนี้ก็เลยไม่ได้ใช้ถูกตัดออกไป นะครับเพื่อนๆเอานะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับ การต่อเรือนไมล์ของ อ่า Msx แบบไม่ตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นเวฟของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสายไฟ ของยี่ห้อนี้ไม่รู้ยี่ห้อไหนนะครับสีก็ไม่เหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นใน YouTube เลย นะครับเพื่อนๆสีสายไฟไม่เหมือนเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ
ครับสำหรับวิธีการต่อเรือนไมล์ผมก็สามารถต่อให้ได้เพียงเท่านี้จริงๆครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีคู่มือไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ตรงรุ่นด้วยนะครับแล้วก็ยี่ห้อไหนก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆเอานะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเซตค่าตั้งค่านะครับว่าเรือนไมล์ตัวนี้จะสามารถเซตค่าแล้วก็ตั้งค่าอะไรได้บ้าง นะครับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ในส่วนของเจน้ำมัน ก็ยังคงกระพริบอยู่อย่างนี้จนกว่าน้ำมันจะเลยครึ่งถังขึ้นไปนะครับไฟถึงจะหยุดกระพริบ นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องทำใจสักนิดนึง นะครับอ่ะนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอ อนุญาตทำการประกอบเข้าไปก่อนเดี๋ยวเวลาตอนเซตก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงว่าจะเซตอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆ